พิธีจาทิกัมมัง วิชลาคงเชโภจัง ทิเตโชนิรังสัพพสิทธิภวะเต เชิญคุณพ่อคุณแม่ จับด้วยกันเลยครับ ถอดมงคลนะครับแล้วก็เอามงคลไปประกบกันเลยครับ ประกบกันแล้วก็พันไปแขวนนะ ครับอันนี้คุณพ่อคุณแม่นะครับทั้งสี่ท่านเลยครับมอบมงคลให้กับเจ้าบ่าวครับเจ้าบ่าวแบมือรับนะครับ ให้เจ้าบ่าวนะครับ อย่างนี้นะครับผม ครับเสร็จแล้วฮะเชิญคุณพ่อคุณแม่เลยครับด้านล่างเลยครับ ครับ คราวนี้นะครับ ให้เจ้าบ่าวนะครับมอบมงคลนี้ให้กับเจ้าสาวครับ นะครับเจ้าสาวแบมือรับครับ ให้เจ้าบ่าวนะครับมอบมงคลให้กับเจ้าสาวครับถ่ายรูปนิดนึงนะครับ ที่ให้ นะครับ ครับที่ให้มงคลนะฮะให้เจ้าบ่าวมอบมงคลให้กับเจ้าสาวนะครับมันมีนัยยะนะครับคือสมัยก่อนเนี่ย คือนับจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับคือญาติเรียกว่าเจ้าบ่าวนะครับได้มอบกายสิทธิ์ให้แล้วนะครับเป็นใหญ่ภายในบ้านแล้วนะคราวนี้นะครับ ครับ เพราะว่าคือสมัยก่อนผู้หญิงเนี่ยคืออยู่ดูแลบ้านนะครับเป็นแบบนั้นใช่ไหมฮะผู้ชายทำงานนอกบ้านเพราะฉะนั้น การงานทุกอย่างภายในบ้านเนี่ยคือผู้หญิงเป็นคนดูแลนะครับจะเป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคือเรียกว่าประพฤตินอกใจข้อที่4คือมอบความเป็นใหญ่ให้นะครับข้อที่5คือให้เครื่องประดับตกแต่งร่างกายคือตามกาลสมัยฮะ ครบรอบวันแต่งงานก็มีของขวัญให้วันเกิดเนี่ยครับมีของขวัญให้นะฮะหน้าที่5ข้อที่ภรรยาสามีนะฮะควรปฏิบัติต่อภรรยาข้อที่2คือ ดูแลคนข้างเคียงของสามีของญาติของตัวเราให้ดีนะครับข้อที่3คือไม่ประพฤตินอกใจข้อที่4มอบเรียกว่ารักษาทรัพย์สมบัติที่หามาได้เรียกว่าให้ดีให้มั่นคงนะครับแล้วก็ข้อที่5คือ เรียกว่าขยันไม่เกียจคร้านในกิจการงานทั้งปวงนะครับภายในบ้านนะครับดูแลทุกอย่างนะครับอันนี้คือหน้าที่สามีภรรยา5ข้อที่พระเจ้าสอนไว้นะครับก็เรียกว่าให้เป็นข้อคิดนะครับมงคลนี้นะฮะเก็บไว้ให้ดีนะครับเอาใส่ถุงผ้าหรือว่าถุงพลาสติกก็ได้นะครับเอาไว้บนหิ้งพระหรือว่าบนหัวนอนนะครับ คนโบราณท่านบอกว่าเวลามีลูกนะครับให้ตัดมงคลเนี้ยมาผูกแขนให้ลูกกันไว้เลยครับผมจับมือกันไว้เลยฮะเดี๋ยวผมนับ1 ถึง 3ให้ลุกขึ้นพร้อมกันนะ นะครับ หนึ่ง สอง สามเอาลุกขึ้นครับ เดินมานี้เลยครับจูงมือกันเดินมาด้านหน้านี้ครับแล้วก็ หันหน้าไปหาแขกผู้เกียรติทุกท่านเลยครับเดินมาตรงนี้เลยครับแล้วก็หันหน้าไปเลยครับ นะฮะครับที่ให้ทำอย่างนี้นะครับคือสมัยก่อนเนี่ยคือเวลาลูกหลานแต่งงานใช่ไหมครับคือพ่อแม่เนี่ยคือจะมอบทรัพย์สินเงินทองให้เพื่อไปสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับสร้างครอบครัวใหม่ครับจะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นคนโบราณก็จะถามลูกหลานนะครับเขาบอกว่ายืนมั่นคงแล้วหรือยังครับนะครับเพราะฉะนั้นคือรับผิดชอบต่อครอบครัวของตัวเองแล้วนะครับตอนนี้นะครับมีอะไรก็ถ้ายืนมั่นคงแล้วนะครับยืนเต็มฝ่าเท้าแล้วก็ให้ปล่อยมือครับผมนะฮะปล่อยนะครับหนึ่งสองสามนะครับปล่อยนะครับ ก็หมายความว่า ชีวิตคู่นะครับคือเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับนับจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับทั้งสองก็จะเคียงข้างไปด้วยกันแล้วนะครับตลอดไปนะครับดูต่อไปนี้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้ดีนะครับก็จะเป็นมงคลชีวิตของเราเองนะครับข้อที่สองการเลี้ยงดูบุตรก็เป็นมงคลสูงสุดของชีวิตเหมือนกันนะครับอย่างที่คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเรามานะฮะจนเติบใหญ่มีครอบครัวนะครับเพราะว่าเป็นมงคลชีวิตของท่านนั่นเองนะครับข้อที่สาม การสงเคราะห์ภรรยาภรรยาอนุเคราะห์สามีคือสามีภรรยาดูแลเอาใจใส่กันและกันเนี่ยพระเจ้าก็บอกว่าเป็นมงคลสูงสุดของชีวิตเหมือนกันนะครับในมงคล38ประการข้อที่13นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทั้งสองนะครับดูแลซึ่งกันและกันให้ดีนะครับชีวิตคู่ก็จะมีแต่ความสุขนะครับวันนี้ก็ให้เป็นข้อคิดนะครับอีกเรื่องหนึ่งสั้นๆนะครับอยากจะเล่าให้ฟังก็คือ มีสามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับสมัยก่อนเนี่ยไปกราบทูลถามพระเจ้านะครับพระเจ้าก็ไปกราบทูลถามบอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉันทั้งสองสามีภรรยาเนี่ยแต่งงานกันมาเนี่ยรักกันมากเหลือเกินพระเจ้าค่ะยิ่งใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันนานเท่าไหร่นะครับความรักที่มีต่อกันก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น ไม่เสื่อมจากกันและกันเลยถึงจะห่างกันไกลแสนไกลแค่ไหนนับเดือนนับปีก็ยังคิดถึงกันและกันอยู่เสมอ ไม่เคยประพฤตินอกใจกันและกันเลยแม้แต่ความคิดก็ไม่เคยเลยพระเจ้าค่ะ ถ้าหม่อม